สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหรียญหนึ่งบาทครุฑพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของในหลวงรัชกาลที่เก้า มานำเสนอนะครับ เพื่อนๆดูความแปลกของเหรียญนี้นะครับ เป็นพระเศียรเอียงนะครับ ปกติเหรียญครุฑจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพระเศียรเอียงหรือพระเศียรตรง หรืออยากขายเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ มีรอย น่าจะเป็นรอย น่าจะเป็นรอยถูกสารเคมีอะไรสักอย่างที่กัดเนื้อผิวของสาร ที่กัดเนื้อผิวของเหรียญนะครับ ทำให้มีตำหนิอย่างที่เห็นนะครับ แต่สภาพผิวด้าน ด้านพระเศียรเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมวิดีโอนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามมาโดยตลอด ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ